สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับเซลล์ปุ่นกันอีกแล้วนะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้ค่ะ ปุ่นจะพาพี่ๆทุกคนมาชมกับตัวรถเก๋ง ECO CAR ซึ่งตัวรถคันนี้นะคะ บอกได้เลยว่าขนาดเขาเล็กกระทัดรัดเหมาะกับการใช้งานในเมืองมากๆ ที่สำคัญวันนี้ส่วนลดจัดมาให้จุกๆกันอีกด้วยค่ะ ใครนะคะที่กำลังมองหารถเก๋งไปใช้งาน ไม่ว่าจะพาลูกขับไปส่งโรงเรียน หรือซื้อรถไว้ให้ลูกขับไปมหาวิทยาลัยคันนี้ถือว่าตอบโจทย์อย่างมากเลยค่ะ คันนี้จะได้เป็นตัวรุ่นอะไรและสเปคอะไรกันบ้าง เดี๋ยวปุ่นพาไปชมพร้อมกันได้เลยในคลิปนี้ค่ะสำหรับคลิปวิดีโอนี้ค่ะ ปุ่นพาพี่ๆทุกคนมาชมกับตัวรถ Honda BRIO AMAZE รุ่น หนึ่งจุด สอง วี รถปี สองพันสิบสี่ เกียร์ออโต้สำหรับตัวรถคันนี้นะคะ ได้เป็นตัวสีขาวสวยเรียบเนียนเสมอ ที่สำคัญวันนี้มีส่วนลดมาให้ถึง สี่หมื่น บาท จากราคาหน้าป้ายปกติ สองแสนเจ็ดหมื่นแปดพัน บาท วันนี้เพียงแค่พี่ๆแคปหน้าจอรถคันนี้ ส่งหลักฐานการแคปหน้าจอมาที่ ไลน์ at Official S I C A R เก้าแปดแปด มีแอดด้านหน้า เพียงเท่านี้พี่ๆรับราคาโปรโมชั่นพิเศษเหลือเพียงแค่ สองแสนสามหมื่นแปดพัน บาทเท่านั้นค่ะ เอกสารดีเครดิตดีคันนี้สามารถจัดไฟแนนซ์ได้เต็ม ใครที่กำลังมองหารถเก๋งสภาพสวยๆไปใช้งาน บอกเลยว่าต้องห้ามพลาดสำหรับตัวคันนี้ค่ะ เดี๋ยวปุ่นจะพาพี่ๆมาชมด้านหน้าตัวรถของคันนี้ไปพร้อมๆกัน สำหรับตัวด้านหน้าตัวรถคันนี้นะคะ สีขาวสวยเรียบเนียนเสมอกันมาเลยค่ะ ได้เป็นตัวกระจังหน้าแบบโครเมียมมาแล้วเรียบร้อย และสำหรับตัวไฟหน้าของเขาได้เป็นไฟหน้าสภาพสวยสภาพดี ไม่มีร่องรอยการแตกหรือว่าการร้าวค่ะ ด้านล่างตรงกันชนนี้ก็ได้เป็นสีขาวสีเดียวกับตัวรถสภาพสีสวยเรียบเนียนเสมอ ไม่มีร่องรอยของการเกิดอุบัติเหตุมาค่ะ เดี๋ยวปุ่นพามาชมกันต่อที่ด้านข้างของตัวรถคันนี้กันบ้าง สำหรับตัวด้านข้างตัวรถคันนี้นะคะ เขาได้เป็นตัวด้านข้างที่สภาพสีสวยไม่มีร่องรอยของการเกิดอุบัติเหตุมาค่ะ ตัวล้อแม็กของเขาได้เป็นล้อแม็ก Honda ตรงรุ่นไม่มีร่องรอยการคดหรือว่าการดุ้ง ซีรีส์ยางคันนี้ได้ใช้เป็นตัว หนึ่งเจ็ดห้าทับหกห้า ขอบ สิบสี่ นั่นเองค่ะ และเดี๋ยวปุ่นพามาชมสำหรับตัวซีลโซ่ด้านข้างประตูฝั่งคนนั่งกันบ้าง ซีลโซ่ด้านข้างประตูฝั่งคนนั่งนี้นะคะ เปิดออกมาเลยเขาก็จะเจอกับแผ่นเพจหัวหมุดแบบนี้ไม่มีร่องรอยของการแกะหรือการย้ายแผ่นเพจ หัวน็อตสภาพสวยสภาพดีไม่มีร่องรอยการแกะหรือว่าการไข ซีลโซ่ด้านข้างสภาพดีไม่มีร่องรอยของการสาดสีหรือการพ่นสีมาทับค่ะ สำหรับตัวรอยเม็ดอาร์คด้านบนนี้นะคะ ได้เป็นตัวรอยเม็ดอาร์คที่สภาพสวยสภาพดีเช่นเดียวกัน และภายในตัวรถคันนี้เขาได้เป็นตัวคอนโซลสีดำตัดกับตัวสีน้ำตาล คอนโซลสภาพสวยสภาพดีไม่มีร่องรอยของการใช้งานมาหนักค่ะ คันนี้เขามีแอร์แบ็กมาให้กันถึงคู่หน้าอีกด้วยค่ะ และสำหรับตัวคอนโซลตรงนี้นะคะ เขามาพร้อมกับตัวเครื่องเล่น ฟัง เอ เอ็ม เอฟ เอ็ม วิทยุ เอ็ม พี สาม ได้ตามปกติเลยค่ะสำหรับตัวรถคันนี้ ตัวแอร์ได้เป็นตัวแอร์แบบ manual นะคะ ปรับมือหมุนใช้งานง่ายมากๆ ตัวเกียร์ของคันนี้ได้เป็นตัวเกียร์สภาพดีค่ะ เกียร์ออโต้ลักษณะดีไซน์แบบตรง ใช้งานง่ายใช้งานสะดวกอีกด้วยค่ะ ตัวเบาะของเขานะคะ ได้เป็นตัวเบาะหนังสีเบจสภาพดีเลย ได้เป็นตัวเบาะแบบกึ่งคาร์ซีทนั่นเองค่ะ ไม่มีร่องรอยการฉีกหรือว่าการขาด และเดี๋ยวปุ่นจะพาพี่ๆมาชมสำหรับตัวด้านท้ายของตัวรถคันนี้กันต่อ สำหรับตัวด้านท้ายของตัวรถคันนี้นะคะปุ่นบอกได้เลยว่าสภาพสวยมากๆค่ะ ไม่มีร่องรอยของการเกิดอุบัติเหตุ หรือว่าร่องรอยของการขับขี่มาหนักนะคะสำหรับตัวด้านท้ายนี้สีขาวสวยเรียบเนียนเสมอค่ะ ลูกค้าเก่าตกแต่งเป็นตัวสปอยเลอร์มาให้แล้วเรียบร้อย ด้านไฟท้ายของเขาได้เป็นไฟท้ายดวงโตไม่มีร่องรอยการแตกหรือว่าการร้าว ด้านล่างตรงกันชนของรถคันนี้เขามาพร้อมกับตัวเซ็นเซอร์กะระยะถอยถึงสองตำแหน่งอีกด้วยค่ะ และเดี๋ยวบุญพามาชมสำหรับตัวซีลซ่อนด้านท้ายตรงนี้กันบ้างตัวซีลซ่อนด้านท้ายของตัวรถคันนี้ค่ะ
สำหรับ
ได้เป็นตัวซีลซ่อนเดิมๆรอยเม็ดอาร์คเดิมๆไม่มีร่องรอยของการต่อหรือทำมาใหม่ หัวน็อตสภาพสวยสภาพดีไม่มีร่องรอยการแกะหรือว่าการไขสำหรับตัวฝากระโปรงด้านหลังนี้นะคะ ได้เป็นฝากระโปรงเดิมๆมาจากโรงงานกันอีกเช่นเดียวกันค่ะ และสำหรับตัวภายในที่เก็บสัมภาระคันนี้นะคะ ก็ถือว่ามีมาให้ค่อนข้างที่จะเยอะมากๆค่ะ มาพร้อมกับตัวถาดรองท้ายของ BRIO AMAZE ตรงรุ่นกันอีกด้วย ตรงนี้นะคะสามารถใส่กระเป๋าใบใหญ่ๆได้อีกเช่นเดียวกันค่ะ และเดี๋ยวปุ่นพามาชมสำหรับตัวสีรถฝั่งคนขับกันบ้าง สีรถฝั่งคนขับของคันนี้นะคะ สภาพสีสวยเรียบเนียนเสมอเส้นสายลายสปอร์ตคันนี้ก็ยังอยู่ครบอีกเช่นเดียวกัน และสำหรับตัวซีลซ่อนด้านข้างประตูฝั่งคนขับนี้เขาก็จะได้เป็นตัวหัวน็อตเดิมๆมาค่ะ ไม่มีร่องรอยการแกะหรือว่าการไขสติกเกอร์บอกลมยางเดิมจากโรงงานตรงนี้ก็ยังอยู่ครบ ไม่มีร่องรอยของการสาดสีหรือการพ่นสีมาทับ สำหรับตัวรอยเม็ดอาร์คด้านบนนี้นะคะ ได้เป็นรอยเม็ดอาร์คที่เรียงตัวสวยเรียบเนียนเสมอ ร้านของเรารับประกันเลยค่ะ รถทุกคันไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำตัดต่อย้อมแมว หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นั่นเอง แผงด้านข้างประตูของคันนี้เขาก็มาพร้อมกับตัวสีน้ำตาลตัดกับตัวสีเบจนะคะ ตัวระบบไฟฟ้ารอบคันค่ะ กระจกบานเลื่อนปรับไฟฟ้าสี่บาน ฝั่งคนขับปรับออโต้มาพร้อมตัวเซ็นทรัลล็อก กระจกมองข้างปรับมุมมองแบบไฟฟ้าได้อีกด้วยค่ะ และสำหรับตัวพวงมาลัยของคันนี้ได้เป็นพวงมาลัยสภาพดี ไม่มีร่องรอยของการถลอกหรือว่าร่องรอยของการถูมือกันเลยค่ะ ส่วนตรงกลางนี้เขาก็มีเป็นตัวระบบความปลอดภัยแอร์แบ็กมาให้อีกด้วย และเลขไมล์สำหรับตัวรถคันนี้เขาวิ่งใช้งานไปเพียงแค่หนึ่งแสนกับอีกหนึ่งหมื่นเจ็ดพันกว่ากิโลเมตรเท่านั้นเอง และสำหรับตัวเบาะฝั่งคนขับนี้เขาก็ได้เป็นตัวเบาะหนังสีเบจสภาพดีอีกเช่นเดียวกันค่ะ มาค่ะ เดี๋ยวปุ่นพาพี่ๆมาชมสำหรับตัวห้องเครื่องคันนี้ไปพร้อมๆกัน สำหรับตัวเครื่องยนต์ของคันนี้นะคะ เขาก็จะได้เป็นตัวเครื่องยนต์ขนาด หนึ่งจุดสอง ลิตรค่ะ ได้เป็นตัวเชื้อเพลิงเบนซินมาแล้วเรียบร้อย ได้เป็นตัวเครื่องยนต์ ไอ วี เทค มาอีกด้วยค่ะ ห้องเครื่องสภาพดีเลย ไม่มีคราบไม่มีเยิ้มสำหรับตัวซีลซ่อนด้านข้างต่างๆ ได้เป็นหัวน็อตเดิม รอยเม็ดอาร์คเดิมๆ คานด้านหน้าไม่มีร่องรอยของการตัดต่อ ไม่มีร่องรอยของการแกะไขของหัวน็อตมาเลยค่ะ ซีลซ่อนด้านข้างฝั่งคนขับก็มาพร้อมกับตัวระบบความปลอดภัยเบรกแบบ เอ บี เอส หัวน็อตฝากระโปรงสภาพดี ไม่มีร่องรอยการแกะหรือว่าการไขสติกเกอร์เดิมจากโรงงานตรงนี้ก็ยังอยู่ครบอีกด้วยค่ะ บอกได้เลยนะคะว่าพี่ๆคนไหนที่ได้ BRIO AMAZE คันนี้ไปไม่ผิดหวังอย่างแน่นอน วันนี้เอาส่วนลดไปเลยค่ะ จุกๆถึง สี่หมื่น บาท เหลือราคาโปรโมชั่นพิเศษเพียงแค่ สองแสนสามหมื่นแปดพัน บาทเท่านั้น เอกสารดีเครดิตดีจัดไฟแนนซ์ได้เต็ม ใครสนใจรีบติดต่อหาปุ่นได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ แปด แปด หก ศูนย์ ห้า เก้า หนึ่ง สาม แปด หรือ แอท ไซน์ ซี เอ อาร์ เก้า แปด แปด มีแอดด้านหน้าค่ะ และหากใครที่ชอบคลิปนี้นะคะ ปุ่นต้องขอฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ไว้ให้ด้วย คลิปนี้ปุ่นต้องขอตัวลากันไปก่อน แล้วพบกันได้ใหม่ในคลิปหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ